ครัวป้าใบพลูสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำซอสมะเขือเทศโฮมเมดนะคะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ สูตรนี้แสนง่ายจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำและส่วนประกอบกันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเป็นมะเขือเทศนะคะ เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นให้นำมาผ่าซีก แล้วตัดตรงไส้ที่แข็งออกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปต้ม จะได้สุกเร็วนะคะ จะได้เปื่อยเร็ว เดี๋ยวส่วนประกอบปริมาณต่างๆจะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไปดูกันได้นะคะ ส่วนตรงที่ช้ำแบบนี้ไม่เอานะคะ วิธีการทำค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ เติมน้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อยค่ะ หากใครไม่มีน้ำมันมะกอกใส่เป็นน้ำมันงา ใช้เป็นน้ำมันงาก็ได้นะ น้ำมันถั่วเหลืองได้ เติมน้ำลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้จะทำให้ซอสของเราคือเงานะคะ จะมีความเงา จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วคลุกเคล้ามะเขือเทศนะคะ ให้เข้ากับน้ำกับน้ำมันนะคะ เมื่อมะเขือเทศเข้ากันดีแล้วนะคะ ค่อยปิดฝาเอาไว้ค่ะ แล้วหมั่นเปิดฝาแล้วคนบ่อยๆนะคะ การที่เราปิดฝาจะทำให้มะเขือเทศเปื่อยได้เร็วขึ้นค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เมื่อมะเขือเทศเริ่มเปื่อยดีแล้ว ให้เราคนต่อไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าหยุดคน เพราะว่าอาจจะทำให้มะเขือเทศติดท้องกระทะได้ จะมีกลิ่นไหม้ได้นะคะ เมื่อมะเขือเทศได้ที่แล้วก็จะมีความสุกแล้วก็เนี่ยค่ะ เนื้อจะเละแบบนี้ เนื้อจะเปื่อยแบบนี้ ให้เราปิดไฟแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อเนื้อมะเขือเทศเย็นแล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำมาปั่นค่ะ ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ หากใครไม่มีโถปั่นแบบนี้ก็ใช้โถปั่นที่เรามีที่บ้านเราทั่วไปนี่แหละค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมากรองค่ะ แต่ถ้าหากเราทำเยอะก็พอเราปั่นเสร็จก็ให้เราเทใส่ภาชนะวางเอาไว้ ปั่นให้เสร็จทั้งหมด แล้วเราค่อยมากรองทีเดียวกันค่ะ เนื้อจะละเอียดมาก เดี๋ยวเราจะมาปั่นต่อให้เสร็จนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราใช้ประกอบในร้านอาหารได้เลยค่ะ ใช้ประกอบเสิร์ฟคู่กับอาหารที่เราจำหน่ายในร้าน เป็น signature ของร้านนะคะ เป็น homemade เป็นอาหารที่เน้นการทำเองค่ะ ปั่นต่อให้เสร็จเลยนะคะ เมื่อเราปั่นได้แล้วเห็นไหมคะ เนื้อจะเนียนมาก แล้วเราจะมีส่วนที่เราไม่ใช้นะคะ น้อยมาก เราจะได้เนื้อของซอสนะคะ เยอะมากเลยทำไว้ทานเองที่บ้านเราก็ทำประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำไว้เยอะ จะได้เป็นของใหม่อยู่นะคะ จากนั้นเราก็มากรองค่ะ ใช้ช้อนอย่างนี้แหละค่ะ วนๆอย่างนี้ที่ท้องกรองนะคะ ชนเป็นตัวเป็นซอสนะคะ เป็นตัวซอสลงไปจนเหลือกากแค่นี้ ขยี้แบบนี้นะคะ ให้เหลือกากน้อยที่สุดค่ะ ไม่มีส่วนที่ทิ้ง คือทิ้งน้อยมากอะ แล้วก็ทำง่ายด้วย เหลือแค่นี้เองค่ะ ในการกรองครั้งที่ 1 ช้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมากรอง ครั้งที่2ค่ะ ขนาดครั้งที่1นี่เรายังได้เนื้อแบบละเอียดแบบนี้นะคะ หากใครพอใจที่จะ พอใจในเนื้อประมาณนี้ก็ไม่กรองซ้ำก็ได้ค่ะ แต่นี้จะขอให้แบบอยากได้แบบละเอียดหน่อยนะคะ กรองครั้งที่2เราจะใช้ ตากรองที่ชิดขึ้นค่ะ หรือจะใช้ผ้าขาวบางรองบนกรองเก่าของเราก็ได้นะคะ หากไม่มีกรองที่ตาที่ชิดขึ้นกว่านี้แบบนี้ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำซอสของเราลงไปข้างล่างจนหมดอะ เหลือกากแค่นิดเดียว ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ อาหารที่เราทำเองนะคะ ถ้าเป็นโฮมเมดเป็นที่แบบ เราทำเองอะ เราจะรู้สึกทานแล้วรู้สึกปลอดภัย แล้วเราจะรู้สึกมีความสุขในการได้บริโภคอะ แล้วการที่เรานำไปใช้ในร้านอาหาร เราจะรู้สึกแบบมันรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจที่ส่งมอบสิ่งที่ดีให้ลูกค้า เป็นของที่สดใหม่อยู่เสมอนะคะ กรองต่อไปเรื่อยๆจนเหลือแค่นี้เองค่ะ แค่นี้ มะเขือเทศเมื่อกี้กิโลครึ่ง เรามีส่วนที่เราไม่ใช้แค่2ช้อนเองเห็นไหมคะ จะได้เนื้อมะเขือเทศที่เนียน เงา ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง เปิดไฟอ่อนนะคะ ครั้งที่2นี้เปิดไฟอ่อน เติมน้ำส้มสายชูค่ะ เกลือ น้ำตาล ปริมาณที่ชัดเจนเดี๋ยวใส่ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะเป็นวิดีโอที่เราตัดต่อค่ะ อาจจะไม่ครบจำนวน จากนั้นคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เนื้อมะเขือเทศที่หนืด ประมาณนี้เลยค่ะ ด้วยความที่เราทำเองไม่มีสารต่างๆนะคะ ไม่ใช้สารต่างๆ ความหนืดจะไม่เท่ากับที่เราไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ตามยี่ห้อต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อจะเนียนมาก แล้วละเอียดมาก หน้าตาจะแบบน่าทานมาก หอมค่ะ ออกมานี้คือแบบสวยอะ เนื้อจะสวยงามมากเลย จากนั้นพักให้เย็นนะคะ ไม่ต้องเย็นสนิทนะคะ พักให้พอคลายร้อน ให้อุ่นๆนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่ขวดบรรจุค่ะ ขวดนี้ก่อนใส่ให้เรานำไปต้มก่อนนะคะ หรือลวกน้ำร้อนที่เย็นจัดค่ะ อันนี้เราจะใช้ คือเราทำน้อย เราก็น่าจะใช้ไม่กี่วันนะคะ ก็ไม่กี่ครั้งเดี๋ยวก็หมด แต่ถ้าหากเราจะทำแล้วเก็บไว้นานเลย ทำครั้งละเยอะๆ แล้วเก็บไว้นาน ให้เรานำขวดนะคะ เราต้มแล้วใช่ไหมคะ แล้วบรรจุซอสแล้ว ปิดฝาให้สนิท แล้วให้เรานำขวดไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วจะเก็บไว้ได้เป็นปีเลย โดยที่เราไม่ต้องใส่สาร เสร็จแล้วค่ะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อซอสจะเนียนแล้วก็มีความเงามาก ในส่วนของน้ำมันที่เราใส่ไปแค่นิดหน่อยนะคะ จะเพิ่มความเงาและก็จะทำให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น เมื่อเราจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าจะสร้างความประทับใจให้เขา ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะคะ จะเป็น signature ของร้านได้ดีเลย ให้เราปิดฝาให้สนิทนะคะ หรือถ้าเราทำแล้วพร้อมที่จะใช้เลย ให้เรานำใส่ขวดบีบได้เลยค่ะ แต่เนี้ยจะใส่โหลเพื่อที่จะให้ดูว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ จะอยู่หน้าตาเป็นยังไง โถอาจจะใหญ่ไปหน่อย เพราะเป็นโถที่เราทำเยอะนะคะ แต่ครั้งนี้ทำน้อย เห็นไหมคะ เนื้อจะละเอียดมาก ความหนืดก็จะประมาณนี้ค่ะ จะมีความหนืดประมาณนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ทำทานเองที่บ้านก็ได้ หรือจะทำเป็นส่วนประกอบในร้านอาหารก็ได้ เป็นสูตรที่เราเน้นเป็นสูตรที่ทำง่ายและก็ใช้ได้จริง และรู้สึกปลอดภัยในการรับประทานนะคะ สีจะออกจะไม่แดงคล้ำเหมือนที่เราซื้อนะคะ เพราะสีจะออกเป็นผลมะเขือเทศเลย เพราะเราไม่เติมสีอะไรต่างๆลงไปเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม รับฟังวิดีโอนี้นะคะ หากคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือชอบ ก็ให้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ